อร่อยรสชาติดีค่ะ รสชาติขององุ่นเคียวโฮนะคะ ใครที่อยากขาวนะคะ อยากผิวด่อน ผิวเผือก ผิวแบบออร่าเปิดไฟให้กับผิว สาวๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาแบบว่าผิวดำมันตั้งแต่เกิด ผิวทำงานอยู่กับแดดเยอะทำให้แบบว่าดำตกกะ เอาตัวนี้ไปทานดู สูตรบูสต์ผิวขาวผิวเผือกนะคะ ตัวนี้เป็นวิตามินผิว ส่วนตัวนี้เป็นผงชงดื่มเหมือนที่น้องทานเมื่อตะกี้นี้นะคะ ทานคู่กันนะออร่าคูณ 2 เนื่องจากว่าสารสกัดของเราคืออัดแน่นมากจริงๆ ทานไป 7 วันแรกจะรู้สึกเลยว่าผิวของเราอิ่มน้ำอิ่มฟูมากขึ้น ฝ้าจะจางลงนะคะ และสิวที่แบบว่าเป็นหัวช้างหัวหนองมันจะค่อยๆ ยุบและจางลงนะคะ 1 เซตแรกเนี่ยผิวของเราเนี่ยจะออร่านะคะ ขึ้นใน 1 ระดับ ทานต่อเนื่องเพิ่ม 2 ระดับ 3 ระดับนะสามารถทานต่อเนื่องยาวๆได้เลยนะคะเป็นที่พอใจแล้วขาวเผือกแล้ว ผิวดอนแล้วนะคะ อยากเลิกทานก็ไม่กลับมาดำอีก เพราะว่าสารสกัดของเราบำรุงจากภายในสู่ภายนอก ซื้อตอนนี้นะคะ คือซื้อ 1 แถม 1 ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางให้ไม่บวกเพิ่มค่ะ